สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผม วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาบอก เกี่ยวกับรถนะครับว่าเราควรเล่นรถคันไหนดีนะครับ ที่ ประหยัดเงินไปด้วย ไม่ต้องเสียซื้อเงิน เสียเงินซื้อรถหลายๆรอบนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัว Sparrow หรือตัว Mini Cooper นะครับ ทรงมันก็สวยแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ แต่งแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แม็กยี่สิบ ชุดแต่งมันยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ ก็ถือว่า perfect ในเรื่องของความแรงเลยนะครับ เพราะว่าเกียร์มันดี ก็เดี๋ยวเราไปลองวิ่งครับ อันนี้ธรรมดานะ ท่อไม่ได้ท็อปเท่าไหร่ เครื่องก็แม็กเจ็ดร้อยเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งดูนะครับว่ามันวิ่งความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ วิ่งอยู่ สามสามสอง เลยนะครับ ก็ถึงว่าแรงนะครับ เดี๋ยว อาร์ เอฟ รี เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ ตอนนี้ อาร์ เอฟ ยังบั๊กอยู่นะครับ ก็ถ้าทุกคน อยากได้ความเร็วมากกว่านี้ก็แนะนำให้เก็บ อาร์ เอฟ ทุกทุกเมืองเลยนะครับ แต่สำหรับที่ใครที่ยังไม่ถึง สี่สิบ เพราะว่า สี่สิบ จะเป็นเมืองที่ได้แม็กนะครับ ก็จะแนะนำ เก็บเมือง สามสิบห้า ครับ แล้วก็เมืองเมืองนี้จะเป็นรถบูนนะครับที่เคยแจ้งไป หรือใครจะเก็บพวกบูทนานบูทพาวเวอร์ก็ได้ครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองรถคาร์ดอื่นกันครับว่า ใส่เหมือนกันความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม อันนี้เราจะมาลองคลาสสปอร์ตกัน ก็อันนี้ชุดแต่งครบนะครับ แล้วเรามาดูความเร็วครับ สามหนึ่งห้านะครับ drop ไปประมาณสิบห้าเลยนะครับ ว่าเยอะเยอะเลยครับ เดี๋ยวจะมาลอง คาร์ด คาร์ดที่ อีกคาร์ดหนึ่งแล้วกันครับ ไปลอง เอ เอ็น เอ็กซ์ ก็ได้ครับ เอ เอ็น เอ็กซ์ ก็ข้อดีมันก็ได้เรื่องของตัว เอส พี มานะครับ เพราะว่าชุดแต่งมัน บวก เอส พี มา ยี่สิบ เลยนะครับ แล้วก็ท็อป ถ้าให้มอง แบบคือบางคนเน้น ความเร็วแล้วก็เน้นเก็บ quest เป็นหลักก็แนะนำเป็นตัว City นะครับ เราเสียเออแต่มันเป็นรถ cash นะครับ ก็เสียเงินสัก สองร้อย บาท แต่เราได้มาก็ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองความเร็วกันครับ อันนี้ชุดแต่ง แปดห้า สามร้อยยี่สิบสองเองครับ ต่างกัน สิบเอ็ด หน่วย ถือว่าเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่เกียร์นี้มันไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับ เขาจะไปใช้เกียร์บงกัน ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ สุ่มเกียร์มันจะอยู่นี้นะครับ กดที่ซื้อไอเทมครับ เราสามารถเลือกได้ครับ เราจะเอาสามวันหรือว่าจะเอาเจ็ดวันนะครับ มันจะสุ่ม ถ้าอยากได้ดีจะเป็น แม็ก สองร้อย หรือว่า แม็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ กำลังดีครับ สุ่มอีกที อ่า เห็นไหมฮะ จะเป็นอันนี้ก็ได้ครับ แม็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ ท็อป ยี่สิบหก อันนี้แบบ สามวันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองความเร็วกันครับ สามร้อยยี่สิบห้า ก็เพิ่มมาสามหน่วยได้อยู่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบ เอส พี นะครับ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่คนชอบเล่นรถอยู่ดีครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับที่เริ่มเล่นนะครับ ถ้าแนะนำบัฟก็อยากให้ใช้บัฟตัวเอ่อหาตัว skill แป๊บ skill ใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่วะ ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ นิ้ว ไหนวะ นี่เหรอ ตลาด อืม อาร์ พี ไม่มีแล้วเราหาไม่เจอ มันอยู่ไหนวะหาไม่เจอ มือนี้มันมีปะวะ เหมือนจะไม่มีนะ เออไม่มีนะ ก็สำหรับมือใหม่นะครับให้เน้นบัฟตาหรือว่าบัฟตาเนี่ยนะครับ เป็นบัฟเฉียวที่สำหรับวิ่ง quest ฟาร์มได้ดีครับแล้วก็ต่อด้วยจะ เอส พี ก็ได้หรือจะเด้ง mana ก็ได้ครับสาม buff เนี่ยครับเอาสาม buff หลักๆเลย เอส พี เคลียร์ไมล์นะครับ ก็ไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปเก็บ อาร์ เอฟ ต่อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็แจ้งได้ครับ ไปแล้วครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม บ๊ายบาย
ต้องทุ่มเทไม่มีหยุด จะทำอะไรสักทีไม่วู่วามต้อง